หมุนคือหนึ่งวะเอาดีนะซื้อไอเดียนี้
เออ เออ
คือสมมติเอาแบบหน้ามึงเงี้ยอ๋อ
ไม่ใช่
สับไปเลยบินบิน
ไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้น
ได้ดูปะได้ดูปะ
ไม่ได้ดู
ไม่รู้สับวัยรุ่น
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยเล่า
พี่พิมพ์ทาให้หนูเร็ว
<laughs> ไปหนู
Hi พิมมี่ Hi Piano อันนี้เพื่อนพี่ปะเนี่ย
ใครอ่ะ อ๋อใช่เพื่อนพี่รู้ได้คนนี้แหละรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เพื่อนพี่คนนี้แบบช่วย
ทันมาไลฟ์ด้วยถ้าวันนี้ไม่ดูก็ไม่ทันอยู่ดีอยู่ดี
เออ
เห็นไหม
ไม่เพราะว่าพี่คนนี้คือคนที่คอยบอกพี่พิมพ์ว่าน้องไลฟ์อยู่อะไรก็คือแบบ
ใช่แล้วทันอีกจริงๆตลอดอ่ะ
คือพูดอะไรก็คือต้องคิดละ <laughs> เดี๋ยวโดนด่า
<laughs> ไหนพี่ยังอยู่ไหมตอบดิเอ้ยใครใครจะจ้างงานอ่ะ
งานแต่ง
แต่ง
นี่อันนี้ฝากอันนี้ฝากนะดีงับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีชื่อหนคำพูดใหม่
ใครเอ้ยสะใครสาลี่
สาลี่มีคำพูดใหม่กับสาลี่นะคะ
ว่า
งับ
งับ
งับได้งับ
<laughs> งับได้งับเตงเร็วๆคำนี้มันมีตั้งนานแล้วนะ
ได้งับ ได้งับเตง
เออรู้เลยกระเทยเลี้ยง
งับ
<laughs>
งับทุกคน
โอเคเข้าใจความรู้สึกเวลาดูแล้วมีคนไลฟ์เป็นแบบนี้นี่เอง
เอออยู่งับ
<laughs>
คน request
คือ
มีคน request ไม่รู้จักเขาแบบขอ join live miss you งับ
อ๋อ ก็จริงสาลี่ไม่เห็นให้ดอกไม้เลย
<laughs> สวัสดีก็
<laughs> ขอ
บอกว่าตอนนี้ก็ broke same
ก็ต้องต้องเป็นตัวอะไรนะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายกับสาลี่ทุกวัน
แต่ออกด้วยรูปอะ
อุ้ย
คอนเทนต์
เขาไม่ให้ดอกไม้แต่ให้ดาวนะ
เอ้ยเขาให้ดาว
ต้องทำไงอ่ะ
ดาวก็ดี
ต้องทำไงแบบว่า handsome all the time
<laughs>
หรือว่าเฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยมีคนนี้อุ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะคนนี้ขออุ้ย
อุ๊ย
ใครให้อ่ะอันเนี้ยสาลี่ให้อีกแล้วเหรอคนนี้ขอ join live
อ๋อสาลี่
เบียร์สยามเอาปะล่ะเป็นเบียร์สยามได้ไหมอยากแบบเอาให้มันขึ้นมาตรงนี้
อ่านี่ไงวางบน iPad ได้ไหม
มันจะสูงกว่านี้
วางบนนี้ขึ้นเอายกขึ้นมาบนนี้ดิยกถ้วยแก้วขึ้นมาเออสูงเออได้ยกขึ้นมาบนนี้กันดิเออสูงแล้ว
ฉันเองงับ อุ้ยพอแล้วงับพอแล้วงับพอแล้วงับ
ใส่เปย์มาก
อุ้ยทำทำไมหน้ากูเบี้ยว
ไฟตรงนี้มันเข้า
อ๋อจะบอกพี่พิมพ์บอกเขาไป
บอกอะไร
บอกว่า we're back
เออทุกคนชมว่าสวยขึ้นเยอะจริงๆมันจะเหลืองว่าถ้าคนชมเยอะ
ขอบคุณงับ พี่พิมพ์วันนี้พิมพ์ก็ชมหนูเยอะละให้โยแล้วพี่พิมพ์ทาเล็บให้หนูเร็ว
<laughs> ค่ะเลือกไป
อยากให้ฟิลเตอร์หลุดพอ
ทำเองทำ
นี่เดี๋ยว
เธอให้ฉันทาฉันคิดผิดนะเว้ยถ้าเป็นฉันทาก็จะได้แบบตั้งใจให้โดนฟันแล้วก็กินเลยอะ
อ่า <laughs>
แบบไม่
อ่ะสวัสดีค่ะพี่อลิส
จมูกมองอะไรจมูกนี้แม่ให้มาให้ตังค์
ไม่ให้ตังค์มาพี่พิมพ์ทำอย่างนี้ดิ โอ้ยแนะนำ contact lens เดี๋ยวมาแนะนำหลังจากที่ได้เซ็นสัญญาแล้วกันนะ
เออ
<laughs> ทุกคน
จริง
ถ้าได้เซ็นสัญญาแล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำนะคะ
จริง ตอนนี้จริงๆมีในสต็อกเยอะมากว่าอะไรที่จะพูดต่อได้ <laughs> คิดดู
มีในสต็อกเยอะแต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้นะคะ
เพราะมันเคยพูดแล้วมันได้เข้าเออจริงนะทุกคนในไลฟ์ช่วยแคปไป
ช่วยเอาไปตัดหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ใช่พรุ่งนี้จะได้เซ็นสัญญาเลย หนึ่งปี
อ๋อเพราะว่าคอลลาเจนแอดก็พูดเอาให้ดูเหรอเออดีนะเป็นการยิง
ใช่
ad แบบ
ยิง ad วันนี้ใส่ชุดตรีกุลนะคะ
มีคนดูเยอะนะห้าร้อย
เยอะ
ลิปอะไรคะลิปสติกค่ะ
<laughs> ก็บอกเขาสิ เราจะไม่กางนะคะ
หมด วันนี้คือ
อันนี้ Charlotte Tilbury นะคะ สี medium deep
พี อาร์ เขาไปก่อนอันเนี้ยทุกคนทักมา
หรอ
ฉันไปขายให้
อันนี้หรอ อุ้ย
เดี๋ยวเพิ่ง
เราได้ปะ
รอก่อนเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เพิ่งนึกออกจากที่เธอพูดเมื่อกี้
รอก่อนรอก่อน
น่ารักค่ะไม่ไป
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะเดี๋ยว
ไม่มีไม่จริง
วันนี้มาถ่ายงาน
เป็นโนงานเยอะมากค่ะ
วันนี้วันนี้ตีแบดเอ้ยตีแบดช่วงนี้ค่ะตีแบดเทนนิสอะไรซีรีส์ on ตอนไหนบอกได้ไหมคะ
สิ้นปี
อ่าเดือน
พฤศจิ
ภาษาอังกฤษคือ อ้าวไม่เห็นอ้าวขนมปังเม้นเหรอ
November อะไรไม่
ไม่เห็นเลยเม้นเหรอคะ
ใครเม้น
ขนมปัง อยู่เหรอเมลอน
อ้าวไม่เห็นเม้น
miss you
เออแต่ไฟนี้ช่วยได้
อ่ะ
จริง
like like เห็นว่า like นะ
ๆอ๋อมันจะเห็นแบบนี้เหรอ
คือมันไม่เมื่อกี้หนูไม่เห็นเลยเมื่อกี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะแต่ขนมปังตลกมากสวยจังขนมปังน่ารักนะ
อ๋อ
คอมเมนต์แบบ คอมเมนต์โพสต์หนูแบบคิดได้ไง คิดได้ไง
จริงทุกคนชมว่าสวยขึ้น
สวัสดีครับ ดีงับเตงดีงับเตง
ใส่แว่นยี่ห้อ Gentle TikTok เลย <laughs> มีคนว่าอี ฉันเห็นคนพูด เอสไอเนี่ย
อืม
ฟิลเตอร์ที่เป็นแว่นอะ
แต่อันนี้เออรู้แต่ไม่เอาได้ปะ
<laughs> อันนี้ใส่ได้ อ๋อเอานี่
นี่งับ ใส่นี่งับ ขโมยของพี่พิมพ์นะคะ
จริงแต่แต่ว่าเปโนหลอกมานั่งนานมากว่าจะทำงานก็คือ งานนั้นไม่เกิด
หลอกมาคุยงาน
เนื่องจากสต็อกการคุยงานมันเยอะเกิน
คิวจะไม่ว่างแล้วนะคะตอนนี้คือพี่พิมพ์ให้พักอีกแค่อาทิตย์เดียว
จริง ร้านที่เปโนอยู่เรตติ้งดีนะมีคนถามเยอะมากว่าที่ไหน
ชอบทานส้มตำไหม
น้องอ่ะ
ปูปลาร้าชอบแต่ไม่ชอบตำไทยค่ะมันหวาน อุ้ยคนหรือนางฟ้าดูแลหุ่นยังไงครับ ช่วงนี้ออกกำลังกายนะคะ
นั่งสมาธิกิน
เทนนิสกับแบดแต่ว่าไม่ได้คุมอาหารเลยก็คือเอาจริงก็ไม่ได้ lean อะ ขายน้ำหอมอยู่ค่ะ Slurve นะ เดี๋ยวไลฟ์ปิวมั้ยเนี่ย เอ้ยพี่ยิมมี่ขอบคุณค่ะ
เธอต้อง move กี่โมงเดี๋ยวมันจะ delay ไปหมด
ใช่แต่ต้องถ่ายรูปก่อนยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วหนูต้องถ่ายรูปวันนี้ใส่ชุดตรีกุลนะคะ โอ โอ ที ดี ไหมล่ะ โอ โอ ที ดี ตรีกุลวันนี้ คนสวยขอบคุณครับ แว่นของ Gentle ค่ะ ของพี่พิมพ์
ไม่ใช่แว่นของมันดีแล้วเออแต่วันนี้มันเข้า หรือฉันยกให้เธอ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้แบ่งกันใส่ได้ปะ
เราจะได้ไปสอยอันใหม่
เดี๋ยวจิกพอ แหวกแบ่งใส่พอ ถ้าจิก
จริงมันต้องเป็นโครงการแลกเปลี่ยนนะมันจะคุ้มนะจะซื้ออะไรทักมาถาม
ก็เดี๋ยวเออหนูซื้ออะไรหนูก็ถามพี่พิมอยากได้ป่ะแล้วหนูก็ซื้อพี่พิมอยากได้ไอพี่พิมทักมาหนูก็จะบอกอยากได้แล้วก็หนูขอใส่
ก็อยากได้ จริง ไม่ที่จะก็คือจะได้ แบ่งจ่ายคนละครึ่ง
แล้วน่าเกลียดมากเลยเท้าอ่ะ คุณทำอีกได้ไงคะ
ก็พี่วันเห็นเหรอ
คุณเป็นดาราหรือเปล่าคะ
อย่าง
ยังกำลังหรือเปล่า
เออก็ดีนะเดี๋ยวหรือว่าฉันไปเรียนการแสดงด้วยดีกว่า
<laughs> ทุกคนฝากด้วยนะคะ Runaway หนีไปก็ตายเปล่า
มันใกล้เข้ามาแล้วนะ จริงห้ามหนีนะ เธอหนีใครหนีได้
หนีไม่ได้
ตามชื่อเรื่อง
วันนี้คุณกินมัทฉะหรือยังหมดแล้ว
ถ้าใครอยากเห็น Piano ทำริว ชงมัทฉะกดหนึ่ง
ทำบ่อยมากเลยอ่ะ
แบบ แบบ in detail แบบละเอียด
งาน production
เออแบบจริงจังไง
class หนีไปไหนไปในใจได้หรือเปล่า ไม่ได้
น้องยังเรียน
ไม่ได้
น้องเออให้น้องยังเรียนอยู่น้องยัง
ยังเรียนอยู่ค่ะยังไม่จบอยู่ปีหนึ่ง ทำให้กินมั่งมาเจอก่อนเนาะ ให้เจอพี่พิมพ์ไงขนมปัง ถ้าไม่เจอพี่พิมพ์
อ๋อเหรอ อ๋อ เออจริงสามร้อยกว่าคนเขาทำ
จะมีอัปเดตแล้วนะคะทุกคนรอ stay tuned นะ ที่ผ่านมาปิดสงกรานต์นะคะ
<laughs> อินเทอร์เวีย
ปิดเทอมใหญ่
โอ้คนชอบลิฟต์คอนแทคเยอะนะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวรอเซ็นสัญญาแล้วบอก โอเคไหมงับ Contact lens เดี๋ยว
ลิฟก็บอกไปดีว่า filter TikTok อยู่เลย
<laughs> รีบใช้ฟิลเตอร์ทุกคน Contact lens เดี๋ยวมาบอกนะคะหลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วกันนะ โอเคไปถ่ายรูป
เออไปแล้ว
เดี๋ยวใส่หมดแล้วไปเรามีงานต่อนะคะ บ๊ายบาย คาเฟ่นี้น่ารักมากนะทุกคนแบบวินเทจมาก
อยากเห็นเป็นลงประกวดอะไรก่อน
ประกวด กดอะไรอ่ะเวทีไหนคะ เวทีไหน
เก่งจริงชิงค่าเทอม
แพ้เนี่ย
จริงๆ Piano เป็นเด็กเหมือนจะตั้งใจเรียน <laughs> แต่
ตั้งใจ โอเค
เป็นเด็กหลังห้อง
บ๊ายบาย
รอ
อ้าวบ๊ายบายค่ะคุณญี่ปุ่นบ๊ายบาย
บุย
ไม่คือถ้าสมมติมันไลฟ์แบบเขาเห็นหน้าจอหนูอะตายค่ะ พ่อเป็นไงหนูโป๊ะ
Piano กำลังจะโปะนะทุกคน
ขึ้นไปก่อนบ๊ายบายนะคะจูบ เอาไป
มันมันอาถรรพ์ออกไปได้ ไปแล้ว
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะคะ มันมีตัว X อ่ะ
ปิด